ไม่ได้มองดิถามพี่ศักดิ์บอกเลย
เฮ้ยจับมาจับมาจับมา
มาจริงถามพี่ศักดิ์
แล้วเขาแต่งแบบไหนมา
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้สัตว์น่าไล่สัตว์
ไม่รู้ไง
เออ
ไม่รู้
ไอ้สัตว์
ไม่รู้
มึงจะเสียงดังเหี้ยอะไร
ป้า
สัตว์มึง
เออ
ป้า
นี่
ของป้า
พี่ศักดิ์คนสะกิดให้นี่ดูนะ
ไม่แล้วมึงดูว่า
ป้าคือโรค
อ๋อเริ่มจากวิสักเหรอเริ่มจากวิ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่โคตร
สักเหรอ
safe เลยไอ้เหี้ยนี่โคตร safe สัตว์จ้องยี่หมายเลยไอ้เหี้ยเอ็
ไม่รู้
ใช่
มอะ
ไม่รู้
ใช่แล้วแบบมา
โอ้จ้อง
มาโบ้ยให้ผมไงผมแบบ
เออขโมย
โอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยเลย
ไม่ชอบ
เจ๊ว่า
ไม่ชอบไม่ชอบมันไม่ดี
ฮะ
มาครอบครัวมาครอบครัวมาครอบครัว
แหม พี่ศักดิ์เป็นไง
โอ้
เออดีว่ะดีว่ะ
มองแว่นแทบแตกอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
ฟังฟังมันแก้ตัว แต่พี่เห็นเอ็มมองเยอะมากเลย
มันเริ่มจากใครวะ
นี่เริ่มจากมัน
เฮ้ยเริ่มจากพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ก่อน
บาสกินเหล้าไปหลายแก้วพูดผิดมาตายเก็บข้อมูลเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยบ้า
ตายอ่ะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลย
ตายอ่ะ
เนี่ยมองอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยแล้วเนี่ยมอง
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเขาตามใครมาด้วยบาสเขาตามเอ็มมา
ไอ้ไอ้บ้านอย่างนี้เลย เออ มองอยู่อย่างนี้เลยมองแบบ
ไอเอ็มมาออกมานอนนอกรั้ว
ฮะฮะฮะ
เออรู้
เออ
ใช่
เออเออเยอะคือคนอื่นคือคนอื่นเขาจับ
ทำเป็น
ไม่
ทางมึงได้
เราโทรสั่งไอ้ยี่นี่ไปสั่งที่ร้านแล้วเขาตามมันมา
พี่แตงพี่เอ็มมองอะแล้วเขาสะกิดพี่เน่งดูด้วย
มึงทำไม่เป็นมึงไม่เนียน
บ้าไม่เกี่ยวเลย
เดิมเดิมอย่างเงี้ย
ทำเป็นไปนั่งมอทรงมอไซค์แต่แบบ
เออ
แต่ตายอยู่ที่เดิม
เออ จะกลับบ้านแล้วแต่
ไม่ใช่แล้ว
อุ้ยพี่อย่าเพิ่งกลับสิ
นั่งเบียร์ยังไม่วายเลยนะ
เออ
เนี่ยพี่ศักดิ์พูดเองนะไม่ได้พูดเลย พี่ศักดิ์ดูมาดูมา
เออ
บ้าไม่ใช่
มองอยู่
บอกมึงบอกว่าเล่นท่าอะไรนะเล่นท่าอะไรนะ
มองอยู่
เล่นท่าอะไรนะบอก
เฮ้ยมีเล่นท่าด้วยเหรอ
ใช่มึงคิดไปเองเปล่าน้องไม่ขนาดนั้นหรอก
จริง โอ้โ
ใช่
เยี่ยน้องแค่จ้องไม่ได้ถึงกับเล่นท่าหรอกน้อง
ห โอ้
แต่น้องไม่มีภาพ
จ้อง
มีคนมีภาพ
ไม่
มองแบบว่า
นะ
แต่จริงอะว่าไม่ใช่หรอก
พี่ พี่ยังเห็นน่ะพี่ยังเห็นน่ะ
แต่ถ้าดูจริงๆอะน้องก็จ้อง
อ้าว
น้องจ้องแต่น้องไม่มีภาพไง
แต่ มาโดนจะ แต่พี่เขาโดนจับผิดแต่จริงอะน้องจ้องยิ่งกว่าพี่อีก
เพราะทุกคนทุกคนจ้องลุงลุงแม่งมองหัวยันเท้าเท้ายันหัวมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
นะ ไม่ใช่ คนอะ
งานเข้าลุง
เล่นเล่นเป็นคนคน
ไม่ใช่แต่จริงแล้ว
จะเล่นน้องจะเล่นพี่อะไร
อันนี้นานไม่อยู่เราอยู่
เออเออ
จริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้อะไรเลย
เออ
แต่มันไปจับผิดพี่เขาแต่จริงอะไอ้น้องอะมันจ้องจ้อง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้
มึงนี่เองมึงนี่เออเอ็มรอดเอ็มรอดตกลงมึงนี่เอง
ไอ้จ้อง
แต่แต่นี่เนี่ยมันจ้องทางไกลแต่
ร้าน
อ๋ออ๋อ
น้องจ้องทางใกล้
อันนี้แอบแอบจ้องแต่อันนี้จ้องแสดงออก
เออ โอ้ยโคตรจ้องโคตรจ้อง
ก็คือเฮียพี่น้อง
อะไรหนูเปิดเรื่อง
เออ
โอ้โหไม่เกี่ยวกู
ของนี้เลยผ่านเลย
แต่จริงพี่เขาไม่เกี่ยวหรอก
จิ้ม
แต่เนี่ยไอ้เนี่ยทำเป็นรูปแบบปลอม
ก็เลยเอามาเป็นเรื่องโป๊
ดูบุหรี่ก็ไม่ดูเฮียแต่ไปนั่งข้างนอกนั่งเฮียอะไรวะเฮียเนี่ยแต่เนี่ยยืนจ้องนั่งอยู่ปุ๊บไปยืนแบบพี่ศักดิ์อะไรพี่ศักดิ์อะไรวะพี่ศักดิ์อะไรวะ
แต่วันนั้น
ไม่ใช่ คืนนี้กลับไปโดนอีก
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้นอน
โทรตามมาเลยว่ะวะ
ไม่ได้นอนดูทรงก็ไม่ได้นอน
ทำไมวะ
นี่นี่
ล้างห้องน้ำเหรอวะ
นี่นี่นี่
ได้มึงก่อนดูที่หลัง